ชัดระดับ เอช ดี พิชญ์ดูแลมารีไม่ห่างในสถานะคนพิเศษ มีข่าวออกมาให้ลุ้นเป็นระยะระยะเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพิชญ์ กาไชยกับนางเอกสาวมารี เบิร์นเนอร์ โดยล่าสุดพิชญ์มารีควงคู่กันไปดำน้ำด้วยกันพร้อมกับแก๊งเพื่อนแม้จะยังไม่มีภาพคู่ออกมาจาก ไอ จี ของทั้งพิชญ์และมารี แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าทุกภาพจากเพื่อนๆในกลุ่มที่ลงนั้นมีความฟินซ่อนอยู่ตลอด โดยเฉพาะภาพล่าสุดที่เป็นภาพของการรับประทานอาหารที่เห็นว่าพิชญ์ดูแลมารีดีมากๆ เคียงข้างไม่ห่างกระนุ้งกระหนิงสุดๆ เชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วต่างลงความเห็นว่าใช่แหละมากกว่าเพื่อนดูออก ถ้าเปิดตัวอย่างเป็นทางการจะฟินสักขนาดไหนคะเนี่ย และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ